วันนี้มาทำกรวยหรือกระทงไหว้ครูแบบง่ายๆกันค่ะ ทำไม่ยากไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ AutoAtom TV ค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระทงไหว้ครูให้พี่ออโต้ไปใช้ที่โรงเรียนนะคะ อุปกรณ์ของเราก็ต้องมีใบตองนะคะ ใบตองของเราจะมี2ขนาดที่ไม่เท่ากันนะคะ นี่ขนาดนี้ 10 เซนติเมตรกับ 13 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ 2 ขนาดนะคะ ลำดับแรกเลยนะคะ เราก็จะทำใบตองนะคะ ให้เป็นกระทงก่อนนะคะ ม้วนให้เป็นกระทงแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ม้วนแบบนี้เลยนะคะ ให้เป็นกระทงแล้วเราก็จะใช้นี่นะคะ แม็กนะคะ แม็กไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะตัดให้เสมอกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ 1 กระทง นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ มาทำอันที่2นะคะ อันที่2เนี่ย กระทงอันที่2เนี่ย จะต้องมีขนาดที่ใหญ่กว่ากระทงอันแรก แต่ไม่ใหญ่มากนะคะ วิธีการพับก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนปลายเนี่ย เราจะพับเข้าไปด้านในนะคะ เดี๋ยวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ม้วนแบบนี้เลย แล้วก็ใช้แม็กนะคะ แม็กเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัดปลายนะคะ ให้เสมอกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้มาเป็นสองกระทงแบบนี้นะคะ ลองเอามาเทียบดูนะคะ ขนาดก็จะพอๆกันนะคะ แต่ว่าจะมีความเล็กความใหญ่ที่เหลื่อมกันนิดนึง ลองเอามาใส่กันดูนะว่าใส่กันแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำลำดับต่อไปนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ก็เตรียมนะคะ อันนี้จะเป็น ใบตองนะคะ ขนาดประมาณ 5 เซนติเมตรนะคะ เราพับครึ่งนะคะ แล้วก็พับจีบนะคะ เป็นแบบนี้นะ อันนี้เราจะเอามาตกแต่งตรงปลายของกระทงนะคะ นี่ค่ะ พับมาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้แม็กนะคะ แม็กเลย นี่ค่ะ แม็กเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตัดปลายส่วนที่ไม่ได้ใช้นะคะ ออกไปนะคะ คุณแม่จะใช้พับเป็นจีบแบบนี้นะคะ ใบตองเป็นจีบแบบนี้ 6 ชิ้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปพับกันก่อนเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนของการประกอบนะคะ เราจะใช้กระทงอันเล็กนะคะ นี่นะคะ มาใส่กลีบดอกไม้ที่เราทำเอาไว้นะคะ กลีบใบตองแบบนี้นะคะ ใส่ในแบบนี้นะ แล้วก็ใช้แม็กนะคะ เย็บนะคะ ติดกันนะคะ นี่นะคะ ทำแบบนี้นะ เราก็ทำการเย็บกลีบใบตองทั้ง6ใบนะคะ ติดกับกระทงของเราค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็เอากรวยอันเล็กนะคะ มาใส่ไว้ด้านในของกรวยอันใหญ่ แบบนี้เลยค่ะ เราก็ได้กระทงในวันไหว้ครูให้ลูกๆเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกไม้ที่คุณแม่ใช้วันนี้ก็จะเป็นดอกเข็มนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันไหว้ครูนะคะ นี่นะคะ ดอกเข็มที่คุณแม่ได้มานะคะ ก็เอามาใส่ไว้ในกระทงของเราเลยค่ะ ถ้าเราไม่มีดอกเข็มเราก็สามารถจะใช้ดอกไม้อย่างอื่นนะคะ ในการทำได้นะคะ หรือกระทงแบบนี้เราสามารถใช้จัดเพื่อไปถวายพระได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ การจัดกระทงสำหรับวันไหว้ครูให้ลูกนะคะ ของคุณแม่นะคะ ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ลืมไปค่ะ เราต้องมีธูปและเทียนด้วยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะเอาธูปเทียนนะคะ มัดรวมกันแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไว้กับกระทงนะคะ ต้องเอาดอกไม้ออกก่อนนะคะ สักดอกหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันเต็มนะคะ นี่นะคะ คุณแม่จะดึงดอกเข็มออกสักช่อหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาธูปเทียนเนี่ยใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เอาดอกไม้เนี่ยใส่ตามลงไปใหม่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ก็ได้กระทงวันไหว้ครูนะคะ ให้กับพี่ออโต้ไปใช้ที่โรงเรียนนะคะสำหรับไหว้ครูนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ได้ยากเลยนะคะสำหรับการทำกระทงวันไหว้ครูให้ลูกนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ